มีตัวหรือเปล่าครับผมเพื่อนๆ โอ้มีครับผมเพื่อนๆดิ้นอยู่นะครับโอ้โหลอบ โยกโยกเลยครับเพื่อนๆ มีครับเพื่อนๆ ปลาอะไรครับผม โอ้ปลาสลิดครับเพื่อนๆ โอ้โหสลิดดูครับ สวัสดีครับผม ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับผมก็ได้เวลามากู้ลอบดักปลากันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับเพื่อนๆว่าจะมานหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะพามากู้ หมายที่ว่า หมายต้นตาลนะครับที่ว่าได้ปลาช่อนรอบก่อนนะครับที่ว่ารอบสะเทือนเลยนะครับรอบไหวๆสั่นๆสะเทือนเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับผมเพื่อนๆจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ รอบนี้นะครับผมไปกันเลยครับผม ครับก็ไปลุ้นกันเลยนะครับผมเพื่อนๆ ดอกหญ้านะครับสวยๆนะครับเพื่อนๆ ครับดอกแต่ละ อันก็ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆดูครับดอกหญ้านะครับ ธรรมชาติ ยอดเลยครับ นี่นะครับธรรมชาติสร้างมานะครับเพื่อนๆ สวยงามนะครับดอกหญ้า แต่ว่าปลาจะเข้ารอบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปลุ้นกันครับเพื่อนๆได้ตัวหรือเปล่านะครับ ก็ เดี๋ยวจะลุ้น หลังที่ว่าเข้าวันก่อนนะครับผม จะเข้าหรือเปล่านะครับรอบนี้นะครับ ครับ นี่ก็แบบอีกแบบหนึ่งครับสวยงามครับผมเพื่อนๆดอกหญ้านะครับ นี่ครับหลังนี้นะครับผมเพื่อนๆถึงแล้วนะครับ เข้าหรือเปล่านะครับรอบนี้ รอบก่อนก็คุ้มเลยนะครับได้หลังนี้เข้าไป ปลาช่อน2ตัว วันนี้เข้าหรือเปล่าครับผม ไม่มีครับเพื่อนๆ ไม่ดิ้นเลยนะครับ ไม่เข้าก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆแต่ว่าพอเรายก ท้ายลอบแล้วนะครับเราก็ต้องแต่งตรง หน้าปากลอบด้วยครับเพื่อนๆหน้าปากลอบมันนะครับ ก็เอามือกวาดเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆหน้ากวาดลอบ แบบนี้นะครับ โอเคครับไม่เข้านะครับหลังนี้ หรือว่าลูกนี้นะครับผมไม่เข้าครับรอบนี้ ครับเพื่อนๆก็ลุ้นหลังนี้กันอีกหลังนึงนะครับ เข้าหรือเปล่านะครับผม ก็จะย้ายด้วยนะครับผมหลังนี้เพราะว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้วนะครับ มีตัวหรือเปล่าครับผมเพื่อนๆโอ้มีครับผมเพื่อนๆดิ้นอยู่นะครับโอ้โหลอบ โยกๆเลยครับเพื่อนๆ มีครับเพื่อนๆ ปลาอะไรครับผม โอ้ปลาสลิดครับเพื่อนๆ
ปลาเลยครับผม ปลาสลิดครับผม
โอ้โหสลิดดูครับ โอ้โห3 ตัว โอ้โหสวยฝ่ามือเลยครับเพื่อนๆปักเบ้งเลยครับปลาสลิด สุดยอดเลยครับพี่หลามนะครับของเล็กฟิชชิ่งยาลานะครับเพื่อนๆโอ้โห ปักเบ้งเลยครับปลาสลิด โอ้ ดูครับ ตัวครับเพื่อนๆดูครับ โอ้โห3 ตัวนี้พอได้ทอดเลยครับเพื่อนๆ ใหญ่นะครับเพื่อนๆปลาสลิด ครับ โอ้โห เกือบกิโลนะครับ3 ตัวดูครับ ยอดเลยครับผมเพื่อนๆไซส์ โอ้โห ยอดเลยครับผมเพื่อนๆปลาสลิดนะครับ3 ตัวนะครับ หลังนี้ครับผม ตัวใหญ่เลยครับเพื่อนๆ พอได้กินเลยนะครับโดนหลังนี้เข้าไปนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็ มันก็บางทีก็ได้ตัวบางทีก็ไม่เข้าก็มีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แต่ว่า ส่วนมากนะครับถ้าว่าทิ้งไว้หลายๆวันนะครับผม3 วัน 4 วันขึ้นไปนิด มันต้องเข้านะครับผมสักลูกสักหลังนะครับเพื่อนๆ ครับปลาสลิดนะครับ ตัวสวยเลยครับเพื่อนๆ ตัวที่หนึ่งนะครับ ลงถุงไปแล้วครับผมเพื่อนๆ ครับ ใส่นี้ครับเพื่อนๆโอ้โห บิ๊กเลยนะครับ ใส่ ขวามือเลยครับเพื่อนๆตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ครับเพื่อนโอ้เพื่อนๆใหญ่เลยครับครับ โอ้โหสลิด ใส่ฝ่ามือเลยครับเพื่อนๆ ใหญ่นะครับตัวนี้ เกือบครึ่งกิโลนะครับผมว่าน่าจะประมาณสัก 3-4 ขีดได้นะครับปลาสลิด โตเลยครับใส่บิ๊กเลยครับเพื่อนๆครับ ตัวเดียว โอ้โห หมานๆเลยครับ ครับ ฝ่ามือเลยนะครับเพื่อนๆ บิ๊กเลยครับ นี่ครับผม3ตัวนะครับ หลังที่สองหรือว่าลูกที่สอง ได้กับข้าวแล้วครับผม เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อนะครับผมเพื่อนๆจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับผม แต่นี้ก็พอได้กินเลยครับกับข้าวนะครับ ปลาสลิด3ตัว ครับผมเพื่อนๆก็มาลุ้นหมายนี้กันต่อนะครับผม อีกหมายนึงครับก็หมายนี้ผมจะยกแค่ หลังเดียวนะครับเพื่อนๆครับดอกไม้สวยมากเลยครับผมเพื่อนๆ ดอกไม้ป่านะครับไม่ทราบว่าดอกอะไรเหมือนกันนะครับ ถ้าว่าเพื่อนๆรู้ก็ ช่วย บอกคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับผม สวยงามนะครับดอก นะครับสีม่วงเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ไปลุ้นกันนะครับเพื่อนๆหลังเดียวนะครับหมายนี้นะครับยกแค่หลังเดียวนะครับเพื่อนๆ หมายที่ว่าผมได้สอนวิธีการใส่ลอบนะครับ ไปลุ้นกันเลยครับผมเพื่อนๆจะโดนหรือเปล่านะครับผม น้ำก็เริ่มลดเริ่มแห้งลงแล้วนะครับ ครับ ถ้าเข้ามาก็คือจะดูไม่เห็นนะครับกลมกลืนมากครับเพื่อนๆเอาผักบุ้งปิดไว้นะครับโดนหรือเปล่าครับผม โอ้มีครับเพื่อนๆนี่ครับ ไม่ดิ้นนะครับ ไซส์ประมาณครึ่งกิโลครับปลาช่อนเพื่อนๆ นะครับ หนึ่งแต้มนะครับเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับผมเพื่อนๆครับ ไซส์สวยเลยครับ ปลาช่อนนะครับ ได้มาอีกหนึ่งตัวครับผมเพื่อนๆ ครับผมเพื่อนๆก็มาดูผลงานกันนะครับจากการกู้ลอบดักปลาครั้งนี้นะครับผมก็ดูยังไม่หมด นะครับพอดีก็ติดธุระอีกแล้วนะครับมีงานเข้านะครับผมก็ต้องกลับไปทำงานต่อนะครับก็ลอบที่เหลือนะครับเดี๋ยวค่อยมายกกันวันหลังนะครับผมก็ผลงานวันนี้ก็มี ตัวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับได้กับข้าวอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ปลาช่อนและก็ปลาสลิด3ตัวนะครับ นี่ก็น่าจะประมาณสัก กิโลกว่าๆนะครับปลาช่อนกับปลาสลิดนะครับรวมกันนะครับ ปลาช่อนก็ครึ่งกิโลได้นะครับเพื่อนๆแต่ปลาสลิดก็ผมว่าน่าจะ ครึ่งกิโลได้อยู่แล้วนะครับปลาสลิด3ตัวนะครับผมเพื่อนๆนะครับรวมกันก็น่าจะกิโลกว่าๆนะครับเพื่อนๆมันมาเลยครับผมปลาช่อน ปลาสลิดนี้นะครับผมได้กับข้าว ตลอดเลยนะครับ มากู้ลอบนะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับผมและก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมก็เวลาผม ลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปโหลดคลิปใหม่ๆก็จะได้ทำทันคลิปนะครับจะได้รับชมคลิปก่อนใครหรือว่าได้ทันคลิปใหม่ๆนะครับก็ถ้าว่าเพื่อนๆ อยากจะแนะนำหรือว่าติชมอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ มาใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม บ๊ายบายนะครับ ก็ค่อยมาลุ้นกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมก็ถ้าว่าว่างเดี๋ยวจะพามากู้กันใหม่นะครับพอดีวันนี้งานเข้านะครับ ก็ยังเหลืออีกหลายหลังนะครับผม ลอบนะครับ ครับผลงานนะครับผมพอได้กินแล้วครับเพื่อนๆ ปลาสลิด แล้วก็ปลาช่อน ได้กับข้าวนะครับเพื่อนๆปลาสลิดปลาช่อนนะครับ มันมาเลยครับเพื่อนๆ กลับนะครับเพื่อนๆ